คลิปนี้หารถเก๋งสวยๆราคาดีๆมาให้ชมกันครับ ท่านไหนสนใจหรือมองหาอยู่ตามเข้าไปดูเข้าไปชมกันในคลิปได้เลยครับ มาดู Toyota Camry รถปี สองพันหนึ่ง กันครับ เครื่องดีมากวิ่งทางไกลสบาย เกียร์ออโต้ ช่วงล่างแน่นๆ ไม่มีดัง ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบ สีสันสวยงามมีตำหนิบ้างเล็กน้อย แอร์เย็นฉ่ำ มีกุญแจให้สามดอก มีประกันภัยชั้นสามด้วยหมดสิ้นปีครับ เจ้าของระบุไว้ เอกสารพร้อมโอน ภาษีปีหกแปดครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ รถอยู่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ท่านไหนสนใจอยู่ใกล้แวะไปดูรถเลยครับ ตรวจสอบรถ ตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนที่จะทำสัญญาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ ถ้าหากท่านไหนต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้นครับ มาดู Toyota Camry สองจุดสี่ คิว กันครับ คันนี้เป็นปี สองพันสาม ครับ เป็นตัวท็อปเครื่อง สองจุดสี่ เกียร์ออโต้ดีมากๆ นิ่มๆ หน้าหลังเดิมบางทั้งคันไม่มีชน ภายในสวยๆ เครื่องเสียงชุดใหญ่พระตึบๆ แต่งมาสวยไฟฟ้าทั้งคัน แบตเตอรี่ไม่มีมาครับ เจ้าของว่างั้น คำว่าไม่มีมานี่คืออะไรลองสอบถามดูนะครับ ในรูปมีแบตเตอรี่อยู่นะครับ หรือว่าแบตไฟไม่มา ภาษีปีหกหก เล่มพร้อมโอน คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ หกหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับ รถอยู่วัดบางช้างใต้ จังหวัดนครปฐมครับ ท่านไหนอยู่ใกล้แถวนั้นแวะไปดูเลยครับ ไม่งั้นก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ ว่ามีจริงหรือไม่สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่นะครับ แล้วค่อยแวะไปดูรถตัวจริงตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยทุกอย่างแล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันครับ ท่านไหนสนใจต้องการข้อมูลเพิ่มเติมใดๆก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้นครับ มาดู Toyota ALTIS กันครับ คันนี้เป็น หนึ่งจุดหก จี รถปี สองพันแปด ครับ รถสองมือตั้งแต่ป้ายแดง เครื่อง หนึ่งจุดหก วี วี ที ไอ เดิมๆ ไม่เคยติดแก๊ส เกียร์ออโต้ เปลี่ยนครบนิ่ม Airbag เอ บี เอส ตัวท็อป คันนี้ไม่ใช่ตัวท็อปนะครับ ของรุ่นนี้ แต่คงจะหมายถึงตัวท็อปของ หนึ่งจุดหก ตัวรถสีบรอนซ์เงินเดิมโรงงานสีสวยๆ ริ้วรอยแทบไม่มีเงาเงา ไม่เคยมีอุบัติเหตุหนัก หน้าหลังเดิมๆ ไฟหน้าเพิ่งเปลี่ยนใสๆ ภายในสวยสะอาด แอร์เย็นมาก ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบ น้ำมันเครื่องเกียร์เพิ่งเปลี่ยน ช่วงล่างโอเค ยางปี ยี่สิบสอง ดอกเต็มๆ ภาษีสิงหาปี หกแปด เล่มพร้อมโอน เล่มเดิมๆ รถพร้อมใช้ต่อได้เลย เจ้าของว่างั้นนะครับ เจ้าของลงรูปภาพน้อยมากเลยนะครับ ลองขอเพิ่มหรือขอวิดีโอคอลเลยครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ ลดได้นิดหน่อยเจ้าของระบุไว้ คันนี้ปี สองแปด ยังไม่ใช่เครื่องดูออลนะครับ เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะมาเล่าถึงเรื่องเครื่องดูออลให้ฟังครับ รถคันนี้อยู่วิภาวดีรังสิต สามสิบสาม ดอนเมืองกรุงเทพมหานคร สนใจก็ลองขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันนะครับ แล้วค่อยไปดูรถตัวจริงตรวจสอบรถเอกสารตัวจริงให้เรียบร้อย ค่อยทำสัญญาซื้อขายโอนเงินจ่ายตังกันครับ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมใดๆติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรเจ้าของให้ไว้อยู่ในคลิปแล้วนะครับ มาดู Toyota Corolla ALTIS อีกคันครับ คันนี้เป็นปี สองพันสาม เกียร์ออโต้ มีแอร์แบ็ก เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดี แอร์เย็นฉ่ำ ภายในเบาะหนังสวยสะอาด ไฟฟ้ารอบคัน ช่วงล่างดีมาก รถสวยเดิมติดฟิล์มเรียบร้อย ยางใหม่สี่เส้นแม็กซีดวิ่งทางไกลได้เลยพร้อมใช้งาน ภาษีไม่ขาดปี หกแปด เอกสารชุดโอนครบ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ หกหมื่นแปดพัน บาทครับ รูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ รถอยู่พระรามสองกรุงเทพมหานคร ท่านไหนอยู่ใกล้สนใจก็แวะไปดูรถครับ ตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้เรียบร้อย ค่อยทำการโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ ไม่งั้นก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ หากท่านใดสนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ มาดู Toyota Vios กันสักคันครับ คันนี้เป็น หนึ่งจุดห้า เอส Sporty นะครับ รถปี สองพันสาม เป็นตัวท็อปสุดไมล์ดิจิตอล เกียร์อัตโนมัติ นางฟ้าสวยไม่มีริ้วรอยไม่ติดแก๊ส ไม่มีอุบัติเหตุใดๆ หายาก ไมล์น้อย สองแสนห้าหมื่น แท้ๆ Airbag เอ บี เอส มี เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีเยี่ยม ระบบไฟฟ้าดีเยี่ยม ขายเงินสดเท่านั้น ปีภาษีไม่ได้บอกนะครับ รูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้เลยครับ คันนี้เปิดราคาไว้ที่ หกหมื่นห้าพัน บาทครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบดูรถเลยครับ เพื่อจะดูรถว่ามีจริงหรือไม่ สภาพตรงปกหรือไม่ รายละเอียดต่างๆเป็นยังไง แล้วค่อยไปดูรถตัวจริง เอกสารตัวจริงพร้อมกับทำสัญญาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ รถคันนี้อยู่กรุงเทพมหานคร ท่านไหนสนใจต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยครับ มาดูสองคันรวดเลยครับ เจ้าของเดียวกัน คันแรกนี้เป็น Toyota Camry สองจุดสี่ วี คันนี้เป็น เอ ซี วี สี่สิบ ปี สองพันแปด ครับ เครื่องเบนซิน สองจุดสี่ วี วี ที ไอ ใช้น้ำมันล้วนเป็นตัวท็อป เกียร์ออโต้ มีปุ่มพุชสตาร์ท แอร์แบ็ก เอ บี เอส รถสีสันตามสภาพหน้าหลังเดิมไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม เครื่องดีเกียร์เปลี่ยนนิ่มทุกเกียร์ ช่วงล่างดีเลี้ยวสุดไม่ดัง เบรก เอ บี เอส อี บี ดี สี่ล้อ รีโมทเซ็นทรัลล็อก เครื่องเสียงมีฟัง แอร์ดิจิตอล พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มีม่านหลัง ล้อแม็กขอบ สิบแปด สวยๆ ยางดีสี่เส้น ยางอะไหล่อุปกรณ์คู่มืออยู่ครบ ภายในสะอาด กระจกไฟฟ้า ปรับข้างไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ คันนี้ภาษีปี หกหก นะครับ รถสวยพร้อมใช้เล่มเอกสารพร้อมโอน เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ หนึ่งแสนแปดพัน บาทครับ ก็ถือว่าราคาค่อนข้างต่ำนะครับ คันที่สองเป็น Honda Gen เจ็ด เป็นโฉมปลาวาฬปี สองพันหก ครับ เป็นตัวท็อปครับ คันนี้เครื่องเบนซิน สองพันสี่ร้อย ซีซี ไอ วี Tech เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊ส สีสันตามสภาพหน้าหลังเดิม เครื่องดีเกียร์ดี ช่วงล่างดี เลี้ยวสุดไม่ดัง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ล้อแม็กเดิม ยางดีสี่เส้น ยางอะไหล่อุปกรณ์อยู่ครบ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า เบรก เอ บี เอส อี บี ดี สี่ล้อ แอร์แบ็กมี เครื่องเสียงดีมีฟังครับ แอร์เย็นกระจกไฟฟ้า ปรับพับข้างไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ คันนี้ภาษีปี หกเจ็ด นะครับ รถสวยพร้อมใช้ เล่มเอกสารพร้อมโอน เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ หก หมื่นแปดพัน บาท คันนี้ก็ยังถือว่าราคาค่อนข้างต่ำเหมือนกันครับ ท่านไหนสนใจทั้งสองคันนี้ แวะไปดูรถครับ ไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อย ค่อยทำสัญญาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ ด้วยความที่เจ้าของมีระบุไว้ว่าไม่ให้วิดีโอคอลไม่ให้ข้อมูลใดๆเพิ่มเติม ก็คือโทรแล้วก็ไปดูรถเอาเลย ดังนั้นก็ตามนั้นนะครับ รถอยู่บางใหญ่นนทบุรีครับ ท่านไหนสนใจต้องการข้อมูลเพิ่มเติมใดๆ ก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ